สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 3 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูน้อยจะพาเด็กๆไปรู้จักกับใบหน้าของฉันนะคะ ใบหน้าอยู่ตรงนี้เมื่อวานครูน้อยพาเด็กๆไปรู้จักกับศีรษะของฉันเสร็จแล้วนะคะ ศีรษะก็จะประกอบไปด้วยใบหน้าใช่ไหมคะ ใบหน้าก็จะประกอบไปด้วยดวงตา จมูก แล้วก็ปากใช่ไหมคะ แต่วันนี้ครูน้อยจะพามารู้จักกับใบหน้า แต่เป็นใบหน้าที่ดีใจแล้วก็เสียใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาเด็กๆดีใจเด็กๆทำยังไงคะ ยิ้มใช่ไหมคะ แต่เวลาเสียใจเด็กๆทำไงคะ ร้องไห้น้ำตาไหลออกมาใช่ไหมคะ นี่ก็คือเสียใจเวลาร้องไห้นะคะ ร้องไห้เสียใจ เวลายิ้มก็จะยิ้มด้วยความดีใจใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูน้อยจะพาเด็กๆมารู้จักกับใบหน้าที่ยิ้มแบบนี้นะคะ แถวที่1ดูนะคะ นี่แถวที่1ใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสใช่ไหมคะ เป็นเด็กรูปเด็กผู้หญิง ใบหน้าเด็กผู้หญิง2คน ด้านซ้ายมือกับด้านขวามือนะคะ แถวที่2ก็จะเป็นใบหน้าเด็กผู้ชายเหมือนกันไหมคะนี่ ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะใบหน้าของเขาคนหนึ่งยิ้มอีกคนหนึ่งร้องไห้นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูน้อยจะพาเด็กๆไปจับคู่ภาพที่ยิ้มเหมือนกันนะคะ แถวที่1กับแถวที่2เด็กๆมองดูแล้วเห็นหรือยังคะว่าแถวไหน แถวที่1เด็กผู้หญิง ยิ้มไหมคะ2คน แถวที่2เด็กผู้ชาย คนหนึ่งยิ้มอีกคนหนึ่งร้องไห้ใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูน้อยจะพาเด็กๆนะคะ ไปจับคู่ภาพที่ยิ้มเหมือนกันนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเตรียมสีหรือว่าดินสอก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆอยู่ที่บ้านไม่มีสีก็ให้ใช้ดินสอ ใช้แล้วก็ดูภาพนะคะ ใบงานที่ครูน้อยส่งให้นะคะ ใบงานตรงนี้เป็นภาพใบหน้า แถวที่1เป็นใบหน้าของเด็กผู้หญิง แถวที่2จะเป็นใบหน้าของเด็กผู้ชายนะคะ ทีนี้เด็กๆมองเห็นหรือยังคะ ว่าใบหน้าของเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย เหมือนกันไหมคะ แถวที่1คุณครูน้อยจะพาไปจับคู่ภาพที่ยิ้มนะคะ แล้วก็ยิ้มเหมือนกันทั้งสองคนเลยนะคะ แถวที่1ดูนะคะ เด็กผู้หญิงเหมือนกันไหมคะ เขายิ้มเหมือนกันเลยนะคะ แถวที่2เด็กผู้ชาย คนหนึ่งยิ้มอีกคนนี้ยิ้มไหมคะ คนนี้ไม่ยิ้ม แสดงว่าเขาเสียใจ เขากำลังร้องไห้อยู่ แต่คนนี้เขากำลังดีใจ แต่เด็กผู้หญิงสองคนนี้ เขากำลังดีใจทั้งสองคนเลย ทีนี้ใช้ดินสอหรือว่าปากกา ดินสอหรือว่าสีขอโทษค่ะ ใช้สีหรือว่าดินสอนะคะ ให้ขีดทับภาพใบหน้าที่ยิ้มนะคะ แถวที่1 เป็นเด็กผู้หญิงนะคะ ยิ้มเหมือนกันทั้งสองคนเลย แต่ว่าเด็กผู้ชาย คนหนึ่งร้องไห้กับคนหนึ่งยิ้ม อันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใช้สีขีดทับใบหน้าเด็กผู้หญิงเลยนะคะ ขีดไปเลยค่ะ ขีดทับ ชึบเลยค่ะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ ขีดทับไปเลย ทับใบหน้าของเด็กผู้หญิงก็จะได้ออกมาแบบนี้เห็นไหมคะ ขีดทับใบหน้าของเด็กผู้หญิงแบบนี้เลย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบนี้ เห็นไหมคะ เด็กๆทำเสร็จหรือยังคะ ให้เด็กๆดูภาพเด็กผู้หญิงทั้งสองคนนะคะ เห็นไหมคะ เขายิ้ม นี่ครูน้อยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมนะคะ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปคู่กับใบงานแบบนี้ แล้วก็ส่งมาเหมือนเดิมนะคะ คุณครูน้อยกำลังรอใบงานจากเด็กๆอยู่ในกลุ่มไลน์นะคะ น้อยจะอยากจะดูว่าเด็กๆตั้งใจทำหรือเปล่านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูน้อยก็ไม่มีเรื่องอะไรมากนะคะ ขอให้เด็กๆนะคะ เป็นเด็กดีนะคะ อยู่ที่บ้านนะคะ ให้เป็นเด็กดีของผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ อย่าลืมทำใบงานมาส่งคุณครูน้อยด้วยนะคะ คุณครูน้อยรออยู่นะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมทุกครั้งให้ล้างมือนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย